สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็จะพามาดูวิธีการเปลี่ยนกรองอากาศแอร์รถ Toyota Revo นะครับผม วิธีการเปลี่ยนก็ทำการปลดเก๊ะนะครับผมแล้วก็ทำการดึงซ้ายขวานะครับผมตรงๆนะครับผม แล้วมันก็จะออกเองครับผมเพราะว่า ตัวกิ๊บ เกะมันครับด้านล่างมันจะเป็นล็อกลิ้นชักเฉยๆครับผม แล้วก็มองเข้าไปด้านในครับมันจะมีฝาปิดกรองแอร์นะครับผม กดกิ๊บข้างๆแล้วก็ดันออกมาเฉียงๆนะครับผม ตัวฟิลเตอร์แอร์ก็จะขาวๆครับผม เห็นไหมฝุ่น เต็มเลยครับผม ครับผมเพราะว่าสาเหตุที่กรองแอร์มันตันนะครับผม บางทีที่วางเท้าเรานะครับผม เราไม่ค่อยทำความสะอาดครับผมมันทำให้ ดูดขึ้นไป เกาะติดที่กรองแอร์ครับผม พอเราใช้ไปนานๆปุ๊บลมที่ออกมาเป่าหน้าเรานะครับ มันจะไม่ค่อยแรงครับผม บวกกับ ไม่ค่อยมีความเย็นด้วยครับผม บางทีเปิดก็จะได้ยินเสียงอื้อๆนะครับผม ก็แนะนำ ถอดออกมาครับเปลี่ยนใหม่เลยครับผม ก็วิธีการใส่ก็ตัวหนังสือก็ ชี้ตั้งตรงนะครับ กรองบางรุ่นบางยี่ห้อมันก็จะมีลูกศรชี้ขึ้นบนนะครับผม แล้วก็ดันเข้าไปตรงๆเลยนะครับผม ก็ วิธีการประกอบก็ปิดฝา มันจะมีตัวล็อกข้างๆแล้วก็ ทิ่มเข้าไปเฉียงๆนะครับผม แล้วก็ทำการปิดเลยครับผม ก็กรองแอร์นะครับผมมัน มีอายุการใช้งานประมาณหนึ่งปีนะครับผม หรือทุกๆ สองหมื่น กิโลนะครับผม ครับผมบางทีกรองแอร์นะครับผมถ้าเราไม่ค่อยดูแลมันนะครับผม ฝุ่นมันก็จะปลิวขึ้นไปเกาะนะครับ เกาะตัวกรองแอร์ครับผม พอมันเกาะเยอะๆแข็งมากผมมันจะเป็นช่องว่างนะครับผม ทำให้ฝุ่นสามารถปลิวเข้าไปในตู้แอร์ได้ครับผม ตอนนี้เราก็จะเสียเงินหนักเสียเป็นพันนะครับผม จากที่ว่าเสียไม่ถึงร้อยนะครับผม ก็หวังว่าคลิปผมจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับส่วนคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ